เราไปดูจุดอื่นนะฮะจุดตรงนี้สิ เห็นไหม โอ้อันนี้ใกล้หน่อยครับท่านผู้ชมโหนี่ชัดมากชัดมาก ถ้าซูมเข้าไปดูเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่า มันเป็นก้อนหินเห็นไหมเห็นไหมก้อนหินที่วางอยู่ข้างบนนะครับแล้วมันก็ไม่หล่นด้วยนะ เอาเลยครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะละไก่แคทเกมวันนี้ทุกท่านก็อยู่กับรายการพิกัดลึกลับกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับภูเขานะครับจะเรียกว่าภูเขาก็ไม่ได้นะครับมันคืออะไรก็ไม่รู้นะฮะเป็นสิ่งที่ดูแล้วแปลกประหลาด มากๆเลยนะครับซึ่งที่ท่านผู้ชมเห็นกันอยู่นี้นะครับมันมีชื่อเรียกว่า Earth Pyramid of South Tyrol นะครับเป็นชื่อของกลุ่มหินแปลกประหลาดนะครับบนยอดเขาแอลฟ์นะครับความแปลกของมันก็คือมีก้อนหินนะครับอยู่บนยอดของเสาดินแล้วมันก็ไม่ล้มลงมาด้วยและก้อนหินบนนั้นก็ไม่หล่นด้วยนะครับซึ่งมันเป็นแบบนี้มานานกว่า สองหมื่น กว่าปีมาแล้วนะครับแค่ผมจั่วหัวมาเนี่ยมันจะมีแต่เรื่องน่าสงสัยเต็มไปหมดนะฮะ ซึ่งถ้าเราอยากจะไปดูนะครับเราสามารถไปดูใน Google Map ได้โดยการ search ชื่อนี้เลยครับ Earth Pyramid of South Tyrol นะครับเราก็กด Enter ไปเลยครับมันจะพาเราวาร์ปมาเลยฮะที่นี่นะครับตั้งอยู่ใน อิตาลีนะครับอยู่ในอิตาลีถามอิตาลีอยู่ไหนนะอิตาลีอยู่ตรงนี้ฮะท่านผู้ชมนี่คือประเทศไทยใช่ไหมเราเลาะอินเดียจีนมานะครับผ่านอัฟกานิสถานนะครับอาเซอร์ไบจานที่เป็นดินแดนแห่งไฟนะครับจอร์เจีย แล้วก็ข้ามโรมาเนียนะฮะ มาถึงตรงนี้นะครับดินแดนนี้ก็อยู่ใกล้เยอรมนีฝรั่งเศสนะครับอังกฤษอยู่ตรงนี้อันนี้ก็อิตาลีก็จะอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเราลงลงไปเนี่ยเราก็จะเจอกับ ยอดเขาแปลกประหลาดแห่งนี้นะครับถ้าเราดูจากภาพตรงนี้นะครับก็จะมีภาพให้เราเห็นด้วยนี่มันเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชม มันเป็นก้อนหินที่อยู่วางวางอยู่บนยอดเห็นปะเป็นแบบแท่งดินนะครับ แล้วมันก็ไม่ล้มลงมาด้วยนะครับดีๆเต็มไปหมดเลยนะครับดีๆมีคนมาถ่ายลงถ่ายรูปมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับท่านผู้ชมซึ่งนี่ภาพจากอดีตเนี่ยมันมีมาตั้งแต่อดีตแล้วนะครับและแน่นอนว่ามันมีความลึกลับซ่อนอยู่ในกว่าที่มันเป็นธรรมชาติอะไรแบบนี้ด้วยนะฮะดูแล้วก็ยังขนลุกอยู่เลยท่านผู้ชมเลยเห็นไหมก้อนหินนะครับวางอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับนี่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 เป็นทั้งภูเขาทั้งลูกตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราลงไปดู ของจริงใน Google Map ดีกว่านะครับเราโดดลงไปได้ตรงไหนบ้างนี่นะครับโดดตรงนี้ได้ลงไปเลย เห็นจะเห็นไหมนะ จะเห็นไหมอยู่ตรงไหนนั่นนั่นนั่นอยู่ตรงนั้นนะท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่ามันจะมีก้อนหินวางอยู่ข้างบนเห็นไหมแบบนั้นนะครับเป็นอะไรที่ดูแล้วแปลกประหลาดมากครับอันนี้ก็เป็นสถานที่ที่เอาไว้ดูวิวตรงนี้นะครับโอ้โหท่านผู้ชมตรงนั้นดิเป็นพื้นที่ที่ดูแล้วแบบโอ้โหเหมือนดินแดน ที่เราดูในหนังอะดินแดนมังกรดินแดนในเทพนิยายอะไรแบบนี้นะครับแบบพื้นที่มันกว้างใหญ่แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับวิวตรงนี้ว่าก้อนหินอันนี้มหัศจรรย์แล้วนะครับผมว่าวิวตรงนี้มหัศจรรย์กว่าดูดูบนยอดเขาดูดิสวยมากเลยนะครับก็ไปดูจุดอื่นนะฮะจุดตรงนี้สิ เห็นไหม โอ้อันนี้ใกล้หน่อยครับท่านผู้ชมโหนี่ชัดมากชัดมาก ถ้าซูมเข้าไปดูเนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับว่า มันเป็นก้อนหินเห็นไหมเห็นไหมก้อนหินที่วางอยู่ข้างบนนะครับแล้วมันก็ไม่หล่นด้วยนะก้อนเล็กก้อนน้อยเต็มไปหมดเลยฮะ ว้าวดูดิสุดยอดมากๆอ่ะอันนี้เป็นภาพจากโดรนหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่เข้ามาไกลมากๆเฮ้ยมีตรงนั้นด้วยนะครับท่านผู้ชมมีอยู่ตรงนั้นด้วยไม่ได้มีแค่แค่แค่ตรงส่วนตรงนี้นะครับมันมีอยู่แบบทั่วภูเขาลูกนี้เลยอะเต็มไปหมดเลยนะครับ สองหมื่นกว่าปีแล้วอะก็ยังตั้งอยู่แบบนี้เห็นไหมเออมันน่ามหัศจรรย์มากเลยนะครับดูแล้วไปดูไปดูมามันก็เออมันธรรมชาตินี่ก็มีอะไรแปลกๆแบบนี้เหมือนกันนะฮะ ตรงจุดอื่นเราลงได้อีกไหมเอ่ยน่าจะไกลนะครับจุดเนี้ย เราเห็นไหมปั๊บเราจะเห็นเปล่าไม่รู้นะครับ นี่นี่นี่มันมุมสูงนะครับนี่นี่เห็นอยู่ไกลๆฮะโอ้ตรงนี้ไกลมากมุมนี้ไกลมากไกลจากจุดเดิมมากฮะพื้นที่ในอิตาลีตรงส่วนนี้นี่แบบสวยมากๆเลยครับนอกจากหินตรงนี้ก็ยังมีหลายๆอย่างที่สวยนะครับ แต่เราอยู่ที่จุดนี้พอมันไกลแล้วกันนะครับเรามาฟังข้อมูลของมันดีกว่านะครับว่าทำไมหินพวกนี้นะครับถึงไปอยู่บนยอดเขาดินแล้วมันอยู่แบบนี้ได้อย่างไรเรามาฟังข้อมูลกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนที่สถานที่แห่งนี้จะกลายเป็นที่ท่องเที่ยวนะครับเราต้องย้อนกลับไปในอดีตการค้นพบและทำให้มันโด่งดังขึ้นมานะครับมาจากคิริอันชูเบเกอร์นะครับเป็นช่างภาพชาวเยอรมนีเขาได้เดินถ่ายภาพแบบชิลๆนะครับบนเทือกเขาแอลและเขาครับก็บังเอิญพบกับกลุ่มหินแปลกประหลาดที่ตั้งอยู่บนยอดผารูปพีระมิดภายหลังนะครับเขาถึงทราบว่าสถานที่แห่งนี้มีชื่อว่า Earth Pyramid of South Tyrol หรือพีระมิดโลกแห่ง South Tyrol นั่นเองนะครับโดยสถานที่แปลกประหลาดที่ดูเหมือนเราอยู่ในหนังไซไฟนอกโลกแห่งนี้ตั้งอยู่ในประเทศอิตาลีในจังหวัด South Tyrol เป็นปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาที่มีอายุมากกว่า สองหมื่นห้าพัน ปีมาแล้วซึ่งมันก่อตัวขึ้นในยุคน้ำแข็งซึ่งเดิมทีแล้วแถบนี้เป็นดินเหนียวซะส่วนใหญ่มันถูกปกคลุมไปด้วยธารน้ำแข็งและเมื่อเวลาผ่านไปโลกของเรามีอุณหภูมิที่อุ่นขึ้นจึงทำให้ธารน้ำแข็งบริเวณภูเขาลูกนี้ละลายลงเหลือทิ้งไว้เพียงดินเหนียวที่ว่างเปล่าและภูเขาที่ส่วนใหญ่เป็นดินเหนียวพวกนี้ก็จะมีก้อนหินอยู่ด้านบนและด้วยก้อนหินพวกนี้เองทำให้มันเป็นเหมือนร่มที่คอยปกป้องชั้นหน้าดิน และเมื่อมีฝนตกลงมาทำให้มันกัดเซาะชั้นดินเฉพาะส่วนที่ไม่มีหินมาคอยบังไว้จึงทำให้ มีการกัดเซาะดินบริเวณโดยรอบละลายสลายหายไปจนเกิดเป็นยอดเขาแหลมสูงชันประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตรอย่างที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้เลยนะครับนักวิจัยคาดการณ์ว่าเราเสาหินพวกนี้อาจจะใช้เวลาก่อตัวนานกว่าพันปีเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปนานๆเนี่ยเสาหินเหล่านี้ก็ค่อยๆเสื่อมสลายจนในที่สุดเนี่ยการกัดเซาะก็ทำให้มันไม่แข็งแรงพอที่จะแบกหินไว้ด้านบนได้และได้มีเสาดินบางส่วนเนี่ยได้พังทลายลงในที่สุดนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสถานที่แห่งนี้ก็ไม่ได้มีที่เดียวบนโลกนะยังมีอีกหลายๆที่ที่มันมีเหตุการณ์คล้ายๆกันนะครับยกตัวอย่างเช่นที่อุทยานฮูดูสที่ตั้งอยู่ในอุทยานนานาชาติไบแคนยอนในรัฐยูทาห์ในสหรัฐอเมริกาก็มีปรากฏการณ์ที่คล้ายๆกันนะครับมีการคาดเดาว่าก่อตัวขึ้นถึงหกสิบกว่าล้านปีก่อนนะครับมีลักษณะเป็นเสาหินสูงครับแต่อาจจะไม่ใช่แบบนี้นะอาจจะแบบปรากฏการณ์คล้ายๆกันนะฮะซึ่งที่นั่นจะมีความสูงถึง หนึ่งจุดห้า ถึง สี่สิบห้า เมตรครับสูงกว่าที่นี่หลายเท่านะครับอย่างไรก็ตามในมีการคำนวณอัตราการกัดกร่อนของเสาหินในรัฐยูทาห์เนี่ยเพราะว่ามันถูกกระแสลมและน้ำแข็งรวมถึงฝนกัดเซาะเสาลึกลงไปถึง ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งจุดสาม เมตรในระยะเวลาประมาณร้อยปีนะครับถึงแม้เราจะดูตัวเลขเหมือนมันเยอะมากเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราเอาตัวเลขนี้มาเทียบกับเวลาประมาณสักล้านปีเนี่ยตัวเลขที่บอกว่าร้อยปีเนี่ยมันดูผ่านไปเร็วมากๆเลยนะครับมันเลยบ่งบอกถึงสภาพอากาศโลกของเราเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วจนน่าเป็นห่วงเป็นอย่างมากเลยนะครับและถ้าเกิดเราย้อนกลับมาดูนะสถานที่ที่เราได้มาสำรวจกันเนี่ยสถานที่แห่งนี้ก็บ่งบอกอะไรได้หลายๆอย่างในเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปในระยะเวลาร้อยปีพันปีหมื่นปีนะครับว่ามีอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างซึ่งในปัจจุบันเนี่ยการที่มนุษย์ของเราได้ใช้ทรัพยากรของโลกนะครับก็ทำให้โลกของเรานะครับรับภาระต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรือนกระจกที่ทำให้โลกร้อนแล้วก็มลพิษต่างๆแล้วก็การตัดไม้ทำลายป่าอะไรพวกนี้ส่งผลกระทบในระยะยาวต่อโลกของเรานะครับอาจจะไม่ใช่รุ่นเราแต่อาจจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานเราที่จะต้องรับผลกระทบต่อไปนะครับเรื่องพวกนี้ท่านผู้ชมคงจะได้เรียนกันในชั้นเรียนกันอยู่บ้างนะฮะซึ่งแน่นอนว่าสิ่งรอบข้างเรานะครับมันก็สอนเราอยู่ได้เสมอเลยนะครับวันนี้หวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกันกับพิกัดลึกลับนะครับและถ้าเกิดท่านผู้ชมคนไหนนะครับชื่นชอบรายการนี้ก็สนับสนุนผมง่ายเพียงแค่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อรับการแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมก็เป็นผู้สนับสนุนของเราแล้วนะครับวันนี้เรื่องราวของเสาดินที่มีก้อนหินแปลกๆวางอยู่ข้างบนก็มีประมาณนี้คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรไว้ติดตามกันศุกร์หน้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ